ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า
เต้นนะที่ล่ะ เต้นที่ล่ะเฮ็ดโอ้
ซูซาซาซูซาซาบะกาบะซีซู
แค่นี้ก็แค่บอก ดีล่ะ
วันนี้ เราจะมาทำปอมๆนะคะ เอาบันทึกเบอร์ไว้ เอาไปส่งไปเพจให้ไว้
วันนี้ทีมงานร่วมด้วยช่วยกันก่อนที่จะไปซักซ้อมปอมๆนะแม่เนาะ กิจกรรมนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน
นพมาศ มันพิมพ์ตัวเอง พิมพ์ตัวเองแบบแบบ ว้ายเจ้าของยังพูดคือพ่อ
มีทั้งหมดห้าสิบมวนนะคะก็
ไม่ทำอย่างนั้นลูกทำหมดม้วนเลยค่อยมาปาดทีเดียว ม้วนหนึ่งมันจะได้สองอัน
พอเราคิดมาแล้ว ถูกการคำนวณมาแล้ว
ม้วนหนึ่งมันสิได้คนหนึ่งมันสิแบ่งกันมันสิออกเป็นสองอันแบบนั้น เกี่ยวเห็นเบิดม้วนเลย
เกี่ยวจนเบิร์ดศอกเลย พ่อซื้อมาห้าสิบมวน
มันสิซ้ำกัน
พี่เอสรุปแล้วร้านข้างหน้าก็มีขายเนี่ย หน้าโรงเรียนเลย เออ ซื้อกว่าละสิบ บาทมั้งแล้วก็มีแบบ
บอสีบดอก
สิบบาท
ถ้าขายแยกถ้าขายแยกแบบนี้นะบอสีบ
แต่ว่ามันแต่ว่ามันมีรวมเลยแบบถุงใหญ่อะ
เพราะว่าเสื่อนม้วนหนึงนะมันตกอะไรสิบหกบาทเองได้เขาก็บอกขายสิบบาทอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมีอันถุงใหญ่น่ะที่ว่ามันเป็นแบบหลายๆสีแบบเหมาอันนั้นอะ
กันนันลาม้วนหนึงนะมันสิตกอะไรสิบหกบาท แมน เขาไปขายสิบบาทบ่ได้ครับไรเขาบอกขายอยู่แล้วค่ะ ซื้อแล้วเอ้ยซื้ออยู่เริ่มปีนั้นเอ้ยก็ซื้อแบบเป็นโหล มันถือกันละสิบห้าสิบหกบาท ก็เลยว่ายี่สิบบาทมาแพงดอกซื้อรถแบบว่า นี่ดิ ใส่มีดบางหันเดียว อีเกียบ
ใส่กีบเต่าไปใส่ล่ะ
อีเกียบ
ไปล่ะ
ใส่มีด อันนี้กลับไปเอามีดปาดอะไรอันนี้กลับไปจำเป็นแมนเดอร์
เอาพันเบิดมวนเลยเด้อแต่ละสีแบ่งกันเลยพันใส่ศอกไผศอกมันนั่น
ปลายปากกาอยู่
แมน ปากกา
กับไม่เนาะกับไม่
แมนไม่จิ้มอันนั้นก็ได้ไม่จิ้มชิ้นน่ะ
ซ่อมมาเฮ็ดดีได้ซ่อมนะ
เอาเฮ็ดไปเลย
แม่ครับ แม่ แล้วยังน้องหันดิเออมัดมัดไอ้ปืด
นี่แค่อะไร
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ก่อนที่เราจะแยกสีไปทำกิจกรรมไปซุ่มซ้อมปอมๆนะคะ
เย้
ก็เป็นทั้งซ่านอ่ะ
ยังก็เป็นซ่อม
เออ
ม้วนหนึ่งแต่หนึ่ง
ได้สองอัน
ได้อันหนึ่ง ม้วนหนึ่งได้คู่หนึ่ง
ไปหาเอานี่ไม่จิ้มชิ้นน้ำนี่ทั้งหนอกทั้งนอก
ต่อไปยาวต่อไปสูงจบกันแล้วนี่ ว่าเล่นกันไรดอก
บ่เรื่องกันหลายดอกมันก็สิได้คู่หนึ่งคือเก่า
เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังแบ่ง กันคนละ
เพราะเลี้ยวเพราะอันอยู่ปวดแขนล่ะ กำตรงนี้ไว้แม่กำไว้ บอบอมันนี่หนัก
ปวดแขน
บวชแขนอะไรได้ไหมอันนึงว่าถ้าได้สำเร็จอยู่เอาสู่ เธอจะต้องชนะ เธอจะต้องไม่แพ้นี่
อุ้ยน้อยอยู่บ่รุ่น
แม่คนตัวเล็กไง
ก็สิบบาทได้แล้วให้แม่ตั้งสิมาให้
ร่วมมือร่วมใจค่ะ
เสร็จแล้วจ้ะ ฟ้าปวดแขนเริ่มเร็ว
เปรี้ยวเหรอ มึงเปรี้ยวเหรอ มึงเปรี้ยวเหรอ มึงต้องเจอกูมึงเปรี้ยวเหรอ
ลึกนี้
มาจับเล่า
เปรี้ยว อยู่ต้องขี้มันออกก่อน พี่มันออกแล้วจังขีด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 ไม่ได้ขีดง่ายนะ
เปรี้ยวเหรอ
แต่มันก็จะเสียเวลาอยู่นะ
แต่ก็ไม่ทั้งหมดอ่ะเอาไหมไม่ทั้งหมดลองทำดู แต่ว่ามันจะเป็นฝอยง่ายกว่า สำหรับหนูว่านะ
เอาแม่ เอาขึ้นมา
ลองดู
นี่
คือหัก ไม่คืออ่อนแอนะจู
เริ่มต้นมันอ่อน
ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่เสร็จแบบเป็นเป็นช่อสวยๆนะคะ
คนละไม้คนละสาม
จะพาไปดูผลงานแต่ละคนตอนนี้ก็คือพากันได้แล้วคนละอันสองอัน
เขาเห็นกันอะไรแย่
น้องบูมนะคะใกล้แล้วใกล้ถึงฟังฝันแล้ว
ฟูมแบบว่า
น้องเอิญเป็นยังไงคะโชว์หน่อยลูก
ฟูมากฟูฟ่อง
เออน้องแนนเป็นยังไงบ้างคะน้องแนน
หมูเห็นงานอยู่พี่
เริ่มเออ
คุยท่าทางกับผู้ใด
เออ
เห็นไม่เห็นงานน้ำ
กำลัง
มือไหวเขียนเอาไหม
เขียนเอาไหม
เขาเรียนนะเขายกมือไหว้
เขาว่าหลวงพ่อ
เออ การหลวงพี่
เออ
ยกมือไหวเนาะ
เอา
อีบูมาชวน
บอกลูกว่าอย่าไปหาขวัญนักเรียน
เขานอนนี่ที่เขาซ้อมนักฟุตบอลสามสิบคน
รับอยู่ของเต็ม เต็มเลยเพราะว่าช่วงนี้
ร่วมด้วยช่วยกัน นั่นล่ะยังล่ะเนี่ย
เอาไปมีไผ่พันบอกมาแม่
หันอันนี้ให้มันเร็วก่อนนะ เฮ็ดเบิดเลยมัน
เออยี่เราบ้างห้ามไปเที่ยวห้ามไปวิ่งไม้ ห้ามไปนี่
ฟ้าเดี๋ยวบักตา
เออเราค่อยมาเกี่ยวเดียว
ว่าไม่โยนว่าบอกไม่โยนน่ะไม่กินเนี่ย คือประเทศมันคือมูละสองสาม ถูก มามาเอาคนแบบนี้
เล่เล่เล่
เต้นมาที่ล่ะ
เต้นที่ล่ะเฮ้ยโอ้ ทีมเชียร์ป่ะนี่ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินเออ
พ่อพ่อหล่อที่สุดเลย
ไปหนึ่งสองฮึด
พ่อสามเลย
ไปที่ไหนก็จะบอกทุกบอกอะไรที่ไหนก็ไม่บอกกูวันนี้เนี่ย
เยี่ยมมาท่าตำหน่อยเต้นได้แล้ว
หาไอ้ว่าบ่ไหวเนี่ย
มาท่าตำหน่อยเต้นปอมปอมหน่อยเร็ว
บ่เห็นด่าฮักเว้ยก็เจ้าเห็นจังไดก็บ่ไหวจังไดเนี่ย
เร็วเร็ว เร็ว
เก็บเป็นบ่เคยเต้นเทื่อ
นี่เต้นน้ำเอ็มเนี่ย
ไปค่ะ คุณครูจะสอนนะ
เออ
หนูคุณครูจะสอนนะลูก
หนู
เยี่ยมกับพี่เต้าหัว
ไปค่ะ สู้ซาซาสู้ซาซาบัตกาบัต
แมน แค่นี้ก็แค่บอก
เอา นี่ล่ะ
โอ้ยคนมีมาอยู่เด้ไปเช็คไม่ก่อนเด้อ
เล่าเราว่าถูกข่อยกินเรื่องสองถุงวัน
ใส่สอมนะเอาสอมมานี่นะ
แล้วอ่านมาลูกกินเหล้าไหมมาเดี๋ยวแม่เอาให้ไม่อั้นเลยนะอยากได้อะไรบอก
ไม่
ข่อยก็บอกกล้าเอาเนาะเพราะว่า
เอามาเอาใหม่มากกันเลย
เขาถามข่อย แล้วมาถามข่อยว่ากินเหล้าไหมข่อยตอบว่าไม่กินที่แหละ หมู่หันกินอยู่แต่ข่อยบ่กินแต่แล้วมาถาม
ก็อีกเลยสิผ้าหมื่น
กินมันแล้ว บ่ได้แล้ว
จังโก้ ได้ไอ้พวกที่มาแล้วก็อะไรเด้อ คิงส้มหมอกระทะบ่
เอามาเหนียวเอามาให้หน่อย
เคยโทรศัพท์เสียบ่
เออ
โทรศัพท์เสียย้อนเขา
เฮ้ยเคยมีหนึ่งเคยโทรศัพท์เสีย
<laughs>
ดีมันกับครู